ครูชาตินะครับ ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะครับ เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นผู้นำของประเทศชาติ นะครับ อีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้า ถ้าครูชาติตายไม่ตายก่อน จะได้เห็นลูกๆครูชาติได้เติบโตเป็นผู้นำของประเทศชาติต่อไป จะได้เห็น นะครับ และ สัญญากับลูกๆว่า ในปีนี้ ถ้าลูกไม่สน นะจะพยายามทำหน้าที่ นะครับฝึกฝนให้ลูกๆนะครับ ประสบความสำเร็จอย่างน้อยๆสุขภาพแข็งแรง นะครับ ใครที่ มีทักษะที่ดีก็จะได้ส่งเสริมนะครับไปสู่ อนาคตข้างหน้าต่อไป วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็อย่าลืมนะลูกรักคุณพ่อคุณแม่ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่มากๆและครูบาอาจารย์อย่าลบหลู่นะลูกบาปมันตกนรกขอให้ทุกคนโชคดีนะลูกครูชาติลูกครูชาติทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. วันเกิด สิ่งประเสริฐในหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักค้าขายดัง คิดสิ่งใดจงล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนอวยพรก่อนลูกอุ้ยซาซ่าแน่ เรียนเชิญนะฮะท่านผู้จัดการครับนะอวยพรให้อาจารย์ชาติชายหนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ ผู้จัดการโอ้โห นี่มาจากประเทศไหนวะเนี่ยครับ นั่ง เฮ้ยใครคุยเชิญนั่ง
พอมันหนีเข้าไปแล้วมันงอน
ก็ขอให้อาจารย์ชาตินะครับสุขภาพแข็งแรงครับร่ำรวยมั่งมีครับไร้โรคภัยไข้เจ็บครับผมตลอดปีและตลอดไปครับผม
ไก่
ครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday. เดี๋ยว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 ไป อาจารย์ชาย กล่าวท่านนะครับโอ้ย เป่าใส่หรอ
ทุกคนนั่งลง ใครอยากจะ ได้พรจากอาจารย์ทั้ง ตัวตรงตัวตรงนั่งตรงๆอย่าคุย ต้องมีสมาธิในการรับพรจากผู้ใหญ่ แล้วลูกจะเก่ง ถ้าคนไม่มีสมาธิในการรับพรจะไม่เก่ง วันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ปกครองจริงๆก็อวยพรมาจริงๆครูชาติได้เกิดวันที่ 4 มกรานะลูกนะจะจัดประจำปีทุกปีนะครับแต่ปีหน้ารับปากลูกไว้เดี๋ยวจะจัดโต๊ะจีนพร้อมกับปีใหม่ไปเลย นะครับปีนี้จริงๆคุยกับอาจารย์พัฒนา จัดไม่ทันนะครับก็เลยจัดปีใหม่ย่อมไป ปีหน้าถ้ามีโอกาสนะครับถ้าโค้ชชาติ ยังสบายดีอยู่ นะครับก็คงจะได้จัด นะครับให้พวกเรานะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากพวกเราเหน็ดเหนื่อยมาตั้งแต่กลับมาจากปีใหม่ นะครับฉลองปีใหม่กันนะครับท่านผู้ปกครองด้วยก็อวยพรมาจาก
อ้าว เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลานักเรียนครับนะฮะ ท่านผู้ปกครองที่จะเข้าร่วมก็ยินดีนะครับอาจารย์ชายยืนตรงกลางเลยครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานักเรียนนะ ครับเราจะ ร้องเพลงนะครับอวยพรวันเกิดให้กับคุณครูชาติชาย นะ แต่ถ้าวันเกิดครูพักเมื่อไหร่นะฮะจัดที่โรงแรมเลยนักเรียนฮะ โรงแรมข้างบ้านครูพักเนี่ยมาเจ๊งไปแล้วฮะ แต่เอาละครับ แล้ว อ้าว
เดี๋ยวอาจารย์ขอ
นักกีฬาก็แต่งกายให้เรียบร้อยแล้วนะวันนี้เรา ได้มีโอกาสที่จะได้ มาอวยพรให้กับ